รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตึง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 
ช่วงเวลาของ Songbook ครับผมรายการที่จะส่งทุกคนให้ฝันดีกันในคืนนี้ด้วยเพลงที่คุณคิดถึงและเพลงเพราะๆเยอะแยะมากมายกับพวกเราสองคนเตวิทครับ
ด้วยทุกคุณครับ กลับมาสักทีนะครับ เราสองคน กลับมาทวงบัลลังก์หลังจาก
48 ปีที่เราสองคนหายไปจากรายการนี้
คุณอยู่โลกเดียวกับผมหรือเปล่า เราหายไปแค่5 อาทิตย์เท่านั้น
รับรองว่าพวกเราสองคนจะนำพาทุกท่านไปพบกับเพลงเพราะๆและก็ส่งทุกคนให้นอนหลับฝันดีคืนนี้แน่นอนนะครับ และช่วงแรกช่วง Your Song
ใครที่จะมาในช่วงนี้นี่บอกเลยว่าต้องมีกระแส
ครับ นั่นไง
ต้องมีออร่าความเป็นศิลปินที่เจิดจรัส
โอ้โห
และต้องหน้าตาดี
โอ้โห
ว้าวใครก็ได้เอายาแบบเมลาโทนินมาให้มันหน่อย ช่วงนี้ครับผมเราจะมาพูดคุยกับศิลปินที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
ครับ ซึ่งวันนี้จะเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าช่วง Your Song วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราจะเป็นแขกรับเชิญที่เป็นผู้หญิงคนแรกตั้งแต่เปิดรายการของเรามา
ทำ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 เล่นใหญ่ไปหรอ
คุณคึกคักอะไรก่อน ไปพบกับน้องซาร่าซาโลราครับผม ต้อนรับน้องซาร่าครับผมสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ได้ข่าวเป็นคนเมืองเหนือ
เป็นคนเหนือแต่ว่าอู้เหนือไม่ค่อยได้ค่ะ
งั้นตอนนี้เรามาเป็นทีมนี้แล้วเราคุยกันสองคนทั้งรายการเลยไหมครับน้องเป็นเรื่องที่ดีกินข้าวแล้วยังเจ้า
ได้ กินแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
กินแล้วเนาะสบาย
ขอบอกเลยนะครับว่า สองคนนี้มาจากภาคเหนือครับเหนือครับ
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมอีกสักรอบครับ
ครับ
สวัสดีค่ะซาร่าซาโลล่าจากค่ายมานะคะ
นี่ต้อนรับเข้าสู่
บอกเลย
Songbook ของเรา
รายการที่อยากให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแต่ทุกคนส่วนใหญ่จะไม่หลับฝันดีจะตื่น
ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าฟังพวกมันสองคนพูดอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เขาจะเริ่มฝันดีตั้งแต่วันนี้แหละ มีน้องซาร่าเข้ามาร่วมรายการ
พี่เต รู้ไหมผมนี่ติดตามเขามานานมาก
โอ้โห
เพลงเขาเพราะมาก
โอ้โห
และผมใส่ ยังไม่ได้พูด น้องซาร่านี่เขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าสาวเท่ได้ข่าวว่าเพิ่งมีซิงเกิล ใหม่ด้วย นะครับผมพูดถึงซิงเกิลที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ
ปล่อยซิงเกิลล่าสุดไปชื่อเพลงว่ารักไม่ยากนะคะเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมา
อ๋อ30 ธันวาเหรอครับ
เออใช่ก็ได้ค่ะ
ตัดไปก็ได้เล่นก็ได้
มันทำไมยังไงล่ะ
ผมรู้สึกผิดนะท่านผู้ชม ผมไม่กล้าเล่นกับน้องเขาเลย30 เมษาที่ผ่านมา
เพลงรักไม่ยากเป็นซิงเกิลล่าสุดของน้องซาร่าเองได้ข่าวว่าเพลงนี้เนี่ยน้องซาร่ามีส่วนร่วมในการผลิตเพลงนี้ออกมาด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นคนควบคุมการผลิตทุกอย่างเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็มีพี่คนหนึ่งมา co-producer ด้วยกันช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย
เหรอพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้โหเก่งจังเลย
พี่กวินค่ะ
พี่กวิน
ใช่พี่กวิน
อ๋อพี่กวินที่เป็น ประตูทีมชาติไทยเหรอครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อพี่กวินที่เป็นแรปเปอร์
ไม่ใช่
น่าพูดเลยแต่วันนี้ถามแล้วเนี่ยพี่กวินของค่ายมาเหรอ
ใช่ค่ะก็คือเขาเป็น รุ่นพี่ที่สนิทแล้วก็ทำงานด้วยกันแล้วแบบ work งานด้วยแล้วโอเค
โอ้ยเก่งมากๆเลยครับท่านผู้ชม
เก่งมากๆได้ข่าวว่ามีความสามารถในการนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงไปด้วยและยังโปรดิวเซอร์เพลงซิงเกิลของตัวเองด้วย สุดมากๆ
เก่งมากๆครับ
หนูเขินเลยค่ะ
พี่เตแล้วในช่วง Your Song แบบเนี้ย
ครับ
เราพูดถึงซิงเกิลแล้วแต่ว่าเรื่องที่เราอยากรู้มากกว่านั้นก็คือเราแบบโตมากับเพลงแนวไหนชื่นชอบศิลปินคนไหน
ถ้าถามว่ามาโตมากับเพลงแนวไหนก็คือเพลงร็อกเลยค่ะ
หู
คือคุณพ่อชอบฟังเพลงร็อกแบบว่าพวก Silly Fools พวก Potato อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อชอบร้องเพลง แล้วมันเหมือนเราซึมซับมาโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนโตมาก็พอไปเริ่มศึกษามันก็จะมีแนวอื่นใช่ไหมคะ
ครับ
ผสมปนเปกันไปจนออกมาเป็นอย่างล่าทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นแนวซาร่า
ใช่
เป็นแนวซาร่า
เคยไปประกวดอยู่รายการหนึ่งค่ะไป2 ปีเลยแล้วก็
จ้ะ
ผ่านเข้าไปในรอบแรกทั้ง2 ปีแต่ว่าไม่ผ่านรอบต่อไปทั้ง2 ปีเลยเหมือนกัน มันเหมือนก็เป็นประสบการณ์เนาะชนะบ้างเข้ารอบบ้างไม่เข้ารอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยจุดพลิกผันก็คือเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้ว
ครับ
พูดแล้วเหมือนดราม่าแต่มันคือเรื่องจริงคือมีปัญหากับที่บ้านเรื่องเขาเรียกไงทัศนคติเกี่ยวกับดนตรีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
พอถึงในจุดหนึ่งเราก็เลยแยกออกมาทำความฝันเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันทำให้เราแบบว่า ได้แบบว่าพัฒนาตัวเองมาถึงจุดเนี้ยเพราะว่าจุดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห
เป็นเทปแรก ที่มีสาระที่สุดละ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอีกเส้นทางหนึ่งของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนาะ
ครับผม
ที่แบบว่า
ใช่
หลายคนมีทั้งที่บ้านสนับสนุน
ครับ
มีทั้งที่บ้านไม่สนับสนุน มีหลายๆอย่างแต่ว่าอันนี้เขาก็เหมือนแบบเป็นวัยรุ่นที่มีความคิดเป็นของตัวเองและ
ครับ
ยืนหยัดที่จะเป็นตัวเองแล้ววันหนึ่ง
อืม
ก็ได้ประสบความสำเร็จ
ครับ
ด้วยการเป็นตัวเอง สุดยอดมากครับ
ขอบคุณมาก
สุดยอดมากๆของน้องซาร่ามีเรื่องราวไหนกับเพลงไหนศิลปินคนไหนที่ฝังใจแล้วก็เวลาให้นึกถึงก็จะนึกถึงเพลงนี้บ้างครับ
จริงๆก็มีหลายเพลงเลยค่ะแต่ว่ามันจะมี เพลงของพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่รู้สึกว่าฟังแล้ว คือคุณพ่อชอบร้อง แล้ว เราก็เลยฝังมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีเพลงหนึ่งที่ถ้าพูดถึงพี่เบิร์ดก็ต้องนึกถึงเพลงนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ชื่อว่าเพลงเจ้าจากไหนค่ะ
จะเอาจากไหน
ใช่
จะเอาจากไหนครับ
เอาจากพี่ได้หมดเลยพี่ให้น้องหมดเลยอยากได้อะไร พี่เต้ครับ
ครับ
ปกติแล้วในช่วงเนี้ยเราจะต้องแจมกับเขา จะต้องแบบเฮ้ยพี่คอรัสผมเล่นกีตาร์
ครับ
ให้เขาร้องเพลง
ครับ
แต่ เทปนี้ผมขออนุญาตอยากฟังการเล่นกีตาร์ของน้องให้เขาเล่นเองด้วย
แล้วให้เราร้องไงน้อง
ใช่แล้วให้เราร้องอะไรไม่ใช่ จะบ้าเหรอครับมาขนาดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวให้เขาโซโล่เดี่ยวเลย
แต่ก่อนที่จะไปฟังเพลงเพราะๆอยากให้น้องซาร่าฝากผลงานกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
โอเคก็ ขอฝากช่องทางการติดตามนะคะ search ว่า MARR นะคะค่ายมานะคะทุกแพลตฟอร์มเลยก็จะมีซาร่าแล้วก็มีศิลปินคนอื่นอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็สำหรับตัวซาร่าเองก็ search ว่าซาร่า.ซาโลล่าทุกแพลตฟอร์มเช่นกันค่ะส่วนใหญ่เราจะเล่น IG
ครับ
แล้วก็ Facebook Page อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปติดตามกันได้ค่ะ
ฝากด้วยครับท่านผู้ชมครับน้องซาร่านะครับจากค่ายมานะครับเพลงที่ออกมาเพราะทุกเพลงจริงๆ
ครับผม
นะครับ
และพิเศษสุดๆครับในช่วงนี้ก่อนที่จะไปปิดเบรกกันเราจะได้ฟังเพลงจะเอาจากไหนจากน้องซาร่ากันแบบสดๆเพราะขนาดไหนไปฟังกันครับ
อยากให้ใจฉัน รู้สึกกับเธอเหมือนเดิม อยากได้ความรัก จากฉันเหมือนเดิม แปลกที่วันนั้น ฉันมีเธอเสมอ ทุ่มเทให้เธอ ไม่ว่าอะไร เธอไปหมดแล้ว แต่เธอก็ยังทิ้งไป แล้วจะเอาอะไร ตอนนี้ จะเอาจากไหนให้เธอ ให้ไปแล้วหมดใจ หนึ่งคนก็มีหนึ่งใจ เท่านั้นที่มี จะเอาจากไหนให้เธอ เมื่อวันนั้นเธอไม่ใยดีบอกเธอได้เพียงเท่านี้ ฉันเสียใจ สิ่งที่ยังเหลือ ก็มีแค่ลมหายใจ อยากจะเอาไหม อยากได้หรือเปล่า กับหนึ่งชีวิต ที่อยู่ก็ยังปวดร้าว ถ้าเธอจะเอา ก็ได้ตามใจ เธอไปหมดแล้ว แต่เธอก็ยังทิ้งไป แล้วจะเอาอะไร ตอนนี้ จะเอาจากไหนให้เธอ ให้ไปแล้วหมดใจ หนึ่งคนก็มีหนึ่งใจ เท่านั้นที่มี จะเอาจากไหนให้เธอ เมื่อวันนั้นเธอไม่ใยดี บอกเธอได้เพียงเท่านี้ ฉันเสียใจ จะเอาจากไหนให้เธอ ให้ไปแล้วหมดใจ หนึ่งคนก็มีหนึ่งใจ เท่านั้นที่มี จะเอาจากไหนให้เธอ เมื่อวันนั้นเธอไม่ใยดี บอกเธอได้เพียงเท่านี้ ฉันเสียใจ เธอได้ยินใช่ไหม ฉันเสียใจ
เย้ กลับเข้าสู่ Songbook นะครับ ในช่วง Music Rewind ยังคงอยู่ในคอนเซปต์ Music Rewind 4 ภาคนะเจ้า
ใช่
วีคที่แล้วเขาอู้ถึงภาคอีสานไปแล้ว ภาคใต้ไปแล้ว แน่นอนสำเนียงมาขนาดนี้เจ้า
ภาคกลางแน่
มันเป็นช่วงของผมแล้วครับ คุณอนุกูลครับ ผมจะต้องเฉิดฉายในช่วงนี้
ๆยังไงฮะ
เพราะว่าเพลงช่วงนี้เป็นเพลงบ้านผมเองนั่นก็คือภาคเหนือ นั่นก็คือเพลงรางวัลแด่คนช่างฝัน
อ๋อ ใช่ของคุณครูจรัญมโนเพชรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเคยได้มีโอกาสร้องกับเพื่อนๆเพลงเอกซีซั่น1ด้วยเพลงนี้
เป็นเพลงที่ดังมากๆเพราะมากๆและเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้จักเพลงนี้แน่นอนเพลงนี้เนี่ยต้นฉบับคำร้องทำนองของครูจรัญมโนเพชรทั้งหมดเลย แล้วก็เพลงนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2527 ครับ ซึ่งแน่นอนครับในช่วง Music Rewind จะเป็นช่วงที่เราจะให้นักร้องรุ่นใหม่นำเพลงนี้กลับมาร้องใหม่และ arrange เป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วย
ผมบอกเลยครับท่านผู้ชมนักร้องคนนี้เป็นครั้งแรกของเขา
แน่
ที่เขาจะมาร้องในรายการของเราครับ
ซึ่งคนนี้ก็คือ
น้องพริม เขาผ่านอะไรมาเยอะมาก เขาแบบเขาจะมีแบบความสามารถด้านละครเวทีด้วยนะ คุณได้ดูเขาบ้างเปล่า
ดูผมติดตามอยู่ในการเพลงเอก
ดีมากเอ้ยอันนี้กำลังเข้มข้นเลยตอนนี้กำลังแข่งกันเข้มข้นเลย
ครับผมน่ารักด้วยคนนี้
ใช่
เพลงรางวัลแด่คนช่างฝันในเวอร์ชั่นใหม่จากน้องโพลิมเพลงเอกซีซั่น2จะเพราะขนาดไหนไปฟังกันครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปลเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยออก คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้บานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
กลับเข้าสู่ Music Rewind ครับ ช่วงที่แล้วยังคงความรู้สึกยัง continue อยู่ยังคงอยู่กับบรรยากาศเพลงจากภาคเหนือของผมเอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ คุณเล่นอะไรก่อน คุณตื่นเต้นอะไรก่อน
ผมชอบเขาร้องเพราะ
เพราะจริง ๆ และเพลงนี้อย่างที่บอกเป็นเพลงที่เพราะมากๆ แล้วก็โดยครูเพลงของชาวเหนือด้วยครูจรัญมโนเพชร
เมื่อสักครู่ในภาคเหนือไปละ
ครับผม
ต่อไปขออนุญาตเป็นภาคผมบ้าง
หน้า
ภาคกลาง
ภาคพิสดาร ภาคกลางนั่นเอง
กลางครับ
ครับ
เพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงของบรมครูเลย
ครับ
พี่เตเป็นเพลงลูกทุ่งบ้าง ลูกทุ่งแบบยุคเก่าๆหน่อย คุณเคยฟังไหม พบรักที่ปากน้ำโพ
ผมเคยร้องด้วยนี่
เอ้ย
ใช่เพลงเดียวกันไหม
ใช่คุณ
ผมเคยร้องเพลงนี้ในรายการนักร้องสองไมค์
ที่คุณตกรอบใช่ไหม
นี่แชมป์ฮะ
แชมป์รายการนักร้องสองไม้เหรอ
นี่แชมป์ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออคุณเคยร้องพบรักปากน้ำโพ
ใช่
เพลงนี้เนี่ย
ครับ
ถูกแต่งโดย คุณพ่อชลธีธารทอง ร้องโดยศิลปินบ้านผมเอง
ครับ
คุณสายันสัญญา
บรมครูทั้งนั้น
แต่นักร้องที่จะมาร้องในวันนี้สิครับ
ยังไงล่ะฮะ โอ้โหสาวเศร้าๆต้องมาแล้วนะตอนนี้ถ้าคุณมาขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น
ชีวิตเขาน่าสงสารครับเมียน้อยตาย เมียหลวงก็ทิ้งไป เมียเก็บที่บางปะกงก็ทิ้งไปอีกทุกวันนี้โสดโบ๊ทปรัชญาครับทุกวันนี้เขาก็เลยต้องมาสู้ชีวิตในรายการเพลงเอกครับ
งั้นเราไปฟังกันเลยนะครับพบรักปากน้ำโพเวอร์ชั่นใหม่จากคุณโบ๊ทปรัชญา
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไปขายขา เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำ ลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลำโซ ค้างปากน้ำโพ สักคืน พี่เร่ร่อนนอนกินกับเรือ น้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านขวัญยืน คืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืน พอรุ่งเช้านอนตื่นจะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อสีไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร่ อยากอยู่ใกล้ แม่คนตางอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตา ต้องถอยเรือก่อนหา แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำ ตัวดำเหมือนดินหน้าดอน โบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อน แม่คนตางอน อย่าลืมชาวเรือ
ยังไงฮะ
ผมสงสารเขา คุณพบรักปากน้ำโพ มันเป็นชีวิตเขาเลย เมีย3 คนที่ทิ้งเขาไปอ่ะ เขาอินกับเพลงนี้เฮ้ยผมว่าผมเศร้าคนเดียว
เอาเหรอ
ผมเศร้าคนเดียว
นี่เกินไป
เล่นนะครับท่านผู้ชมเหตุผลที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าเทปที่แล้วเขาแกล้งผมไง เราก็แกล้งกันไปแกล้งกันมา
ช่วงเอาคืน
เราเพื่อนกันเล่นกันได้
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรายการ Songbook นะครับที่จะมาเสิร์ฟเพลงเพราะๆให้คุณผู้ชมอย่างนี้ทุกวันพฤหัส 5 ทุ่มครึ่งทาง Workpoint กดหมายเลข 23 คืนนี้รับรองว่าจะนอนหลับฝันดีกันแน่นอนแล้วมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ผมเตวิทครับผม
ผมนุอนุกูลครับ
จะมาเสิร์ฟเพลงเพราะๆให้ทุกคนนอนหลับฝันดีวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดี
สวัสดีครับ